สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องพลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่ทั้งเข้มข้นและน่าทึ่งมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เคยไปถึงจุดสูงสุดของชีวิต แต่แล้วก็ตกลงมาแบบไม่เหลือชิ้นดี เพราะอะไรนะเหรอครับ เพราะความทะนงตัวไง ทุกคนเคยได้ยินคำว่า ความสำเร็จทำให้คนตาบอดไหมครับ มันคือเรื่องจริงเลย ผมชื่อเก้า และนี่คือเรื่องราวของผม เรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่ชีวิตพังทลาย เพราะความทะนงตนเอง แต่ในความมืดมิดนั้นเอง ผมกลับค้นพบพลังวิเศษที่ซ่อนอยู่ในตัวผมเอง พลังที่เปลี่ยนชีวิตผมจากหน้ามือเป็นหลังมือ วันนี้ผมจะมาแชร์เคล็ดลับนั้นกับคุณทุกคน พลังจิต ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด พลังจิต ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญ ที่ทำให้ผมสามารถก้าวข้ามผ่านความล้มเหลวและกลับมาผงาดอีกครั้ง ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในเรื่องราวนี้ ผมอยากให้ทุกคนเตรียมใจให้พร้อม เพราะหลังจากนี้ชีวิตคุณอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ชีวิตของผมในตอนนั้น มันคือความฝันของใครหลายคน ผมอายุยังน้อยแต่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล ทุกอย่างที่ผมทำดูเหมือนจะประสบความสำเร็จไปซะหมด ผมเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เฉียบแหลม คิดเร็ว ทำเร็ว แต่ในความเร็วของผมนั่นเอง ผมกลับมองข้ามสิ่งสำคัญที่สุดไป นั่นคือการฟัง ผมเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป จนไม่สนใจคำเตือนจากใครหน้าไหนทั้งนั้น ทุกคนรอบตัวผม ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ครอบครัว ทุกคนต่างก็ยกย่องผมในฐานะอัจฉริยะ ผมหลงระเริงไปกับคำเยินยอเหล่านั้น จนคิดว่าตัวเองคือพระเจ้าที่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ ผมคิดว่าผมรู้ทุกอย่างดีที่สุด ผมไม่ฟังใครเลย ผมจำได้เลยว่ามีครั้งหนึ่งที่พนักงานคนหนึ่งเตือนผมเกี่ยวกับความเสี่ยงของโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมกำลังจะลงทุนไป ผมกลับปลอบเขาด้วยรอยยิ้มเยาะว่า นายคิดว่าฉันไม่รู้เหรอ ฉันเก่งกว่าที่นายคิดเยอะ นั่นแหละครับ ความทะนงตัวที่มันกัดกินผมอย่างช้าๆ และแล้ววันนั้นก็มาถึง วันที่ทุกอย่างพังทลายลงมาเหมือนโดมิโนที่ล้มเรียงกัน ผมลงทุนในโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ที่มั่นใจว่าไม่มีทางพลาด แต่ผมลืมไปว่าในโลกธุรกิจมันไม่มีอะไรแน่นอน ผมได้ยินข่าวจากพนักงานคนสนิทว่าตลาดหุ้นกำลังจะร่วง แต่ผมกลับหัวเราะเยาะเขาแล้วบอกว่า ไม่เป็นไรหรอก ฉันคุมได้ ผมยังจำเสียงในหัวได้เลยครับ เสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวเองที่เกินจริง เสียงที่บอกว่าผมจะรอด แต่แล้วตัวเลขในหน้าจอมันก็บอกผมว่า ผมคิดผิด ตัวเลขสีแดงมันพุ่งพรวดขึ้นมาแบบไม่หยุดหย่อน เงินทั้งหมดที่ผมมี มันหายไปในพริบตา หายไปพร้อมกับอนาคตที่ผมวาดฝันเอาไว้ มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เหมือนมีใครเอามีดมาแทงที่กลางอก ความรู้สึกที่ทุกอย่างรอบตัวมันเงียบไปหมด เหลือแต่เสียงหัวใจที่เต้นรัวเหมือนกลอง ผมแทบจะยืนไม่ไหว ขาไม่อ่อนไปหมด ผมทรุดตัวลงกับพื้นห้องทำงานอันหรูหราของผม ห้องที่เคยเป็นบัลลังก์ของผม มันกลายเป็นห้องขังที่ขังความล้มเหลวของผมเอาไว้ หลังจากนั้น ผมก็หายไปจากโลก ผมขายทุกอย่างที่ผมมี รถหรู คอนโดหรู นาฬิกาเรือนละหลายล้าน ทุกอย่างหายไปหมด ผมย้ายมาอยู่ในห้องเช่าเล็กๆ ที่มีแต่ความว่างเปล่า ความเงียบที่กัดกินจิตใจผมทุกวัน ผมรู้สึกเหมือนเป็นคนตายทั้งเป็น ความรู้สึกผิดมันเกาะกินผมอยู่ตลอดเวลา ผมโทษตัวเองที่ไม่ฟังใคร ผมโทษตัวเองที่ทำให้ครอบครัวต้องลำบาก ผมโทษตัวเองที่ทำให้พนักงานหลายร้อยชีวิตต้องตกงาน ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลย ทุกๆเช้าที่ผมตื่นขึ้นมา ผมก็รู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าในใจ ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ไปเพื่ออะไร ผมกลายเป็นคนขี้แพ้ คนที่ต้องทนอยู่กับความทรงจำอันเลวร้ายในอดีต ผมเคยคิดว่าการเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้น มันเป็นสิ่งที่ดี แต่เปล่าเลย มันคือความรู้สึกผิดของผู้รอดชีวิตต่างหาก ทำไมผมถึงรอด ทำไมผมยังต้องมาทนกับความรู้สึกแบบนี้ ผมถามตัวเองซ้ำๆทุกวัน และไม่มีคำตอบเลย แต่แล้ววันหนึ่ง ผมก็เจอเธอ หญิงชราคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างๆผม ในสวนสาธารณะที่ผมไปนั่งทุกวัน ผมไม่ได้สนใจอะไรเธอเลย แต่เธอกลับทักผมก่อน หนุ่มน้อย ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมเลยนะ ผมจำได้เลยว่าผมหัวเราะแห้งๆ แล้วบอกเธอว่า ก็คงจะจริงครับ เธอยิ้ม แล้วบอกผมว่า ความทุกข์ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปหรอกนะ ถ้าเราอยากให้มันไป มันก็ต้องไป คำพูดนั้นมันทำให้ผมรู้สึกแปลกๆ ผมจึงถามเธอไปว่า แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ ในเมื่อผมรู้สึกผิดจนแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว เธอยิ้มอีกครั้ง แล้วยื่นหนังสือเล่มหนึ่งให้ผม ลองอ่านดูสิ แล้วเธอจะรู้ว่า ในตัวเธอมีพลังซ่อนอยู่ หนังสือเล่มนั้นมีชื่อว่าพลังจิต พลังแห่งการสร้างสรรค์ ผมรับมาแบบงงๆ ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตผมได้ขนาดนี้ ผมกลับมาที่ห้องเปิดหนังสือเล่มนั้นอย่างช้าๆ มันคือคู่มือการฝึกพลังจิตเบื้องต้น ผมอ่านมันอย่างตั้งใจ ตั้งแต่เรื่องจักระ การทำสมาธิ การใช้พลังงานจากธรรมชาติ และเรื่องที่ทำให้ผมถึงกับอึ้ง พลังแห่งจิตสำนึก หนังสือบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิด ทุกคำพูดที่ผม มันคือการสร้างความจริงของเรา ผมหัวเราะเยาะตัวเองในตอนแรก นี่มันอะไรกัน ไร้สาระสิ้นดี แต่พอผมได้ลองทำตาม ผมก็เริ่มรู้สึกได้ถึงบางอย่าง ผมลองฝึกทำสมาธิ ในตอนแรกมันก็ยากมากครับ จิตใจผมเต็มไปด้วยความคิดฟุ้งซ่าน แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้ ผมพยายามต่อไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งผมก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกาย มันเป็นพลังงานที่อบอุ่น เหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านทุกอณูของร่างกาย ผมรู้สึกถึงความสงบในจิตใจ ความสงบที่ผมไม่เคยรู้สึกมานานแล้ว หลังจากที่ผมฝึกมาได้สักพัก ผมก็เริ่มลองใช้พลังจิตในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น การโฟกัสจิตเพื่อทำให้แก้วน้ำเย็นขึ้น หรือการใช้พลังจิตเพื่อเคลื่อนย้ายสิ่งของเล็กๆ และมันก็ได้ผลจริงๆ ผมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่ผมสามารถทำให้ก้อนหินเล็กๆลอยขึ้นมาได้ ผมถึงกับหัวเราะออกมาดังลั่น เจ้ากระรอกตัวน้อยที่กำลังปีนต้นไม้ข้างๆ ผมถึงกับตกใจแล้ววิ่งหนีไป มันเป็นเรื่องที่ตลกมากครับ ผมรู้สึกเหมือนได้ปลุกเด็กน้อยในตัวผมให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมเริ่มเข้าใจแล้วว่า พลังจิตมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือพลังของจิตใจที่เราทุกคนมี มันคือพลังในการควบคุมความคิด การสร้างแรงบันดาลใจ และการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ผมเริ่มใช้พลังนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเอง ผมเริ่มเขียนเป้าหมายในชีวิตใหม่ ผมเริ่มคิดถึงอนาคตที่สดใส และที่สำคัญที่สุด ผมเริ่มให้อภัยตัวเอง ผมเริ่มใช้พลังจิตที่ผมมีเพื่อช่วยคนอื่น ผมเริ่มจัดเวิร์กช็อปเล็กๆ เพื่อสอนวิธีการทำสมาธิและการฝึกพลังจิต ผมแชร์เรื่องราวของผมให้ทุกคนฟัง เรื่องราวของความล้มเหลว ความเจ็บปวด และการกลับมาอีกครั้ง ผมจำได้เลยว่ามีผู้เข้าร่วมคนหนึ่งเดินเข้ามาหาผมหลังจากจบเวิร์กช็อปแล้วบอกว่า คุณคือแสงสว่างในชีวิตผมเลย ผมกำลังจะยอมแพ้แล้ว แต่เรื่องราวของคุณทำให้ผมอยากสู้ต่อ คำพูดนั้นทำให้ผมน้ำตาไหล มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม ผมรู้แล้วว่าชะตากรรมของผมคืออะไร ไม่ใช่การเป็นนักธุรกิจที่ร่ำรวยที่สุดในโลก แต่เป็นการเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นต่างหาก ผมใช้ประสบการณ์ความล้มเหลวของผม เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คน ผมไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป ผมรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการในอดีต เวทีเล็กๆ ในวันนั้นกลายเป็นเวทีใหญ่ในวันนี้ ผมได้ขึ้นพูดบนเวทีใหญ่ที่มีผู้คนนับหมื่นคน ผมใช้พลังจิตของผมในการส่งพลังบวกไปให้ทุกคน ผมรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังงานที่ไหลเวียนในอากาศ มันคือพลังงานแห่งความหวัง พลังงานแห่งแรงบันดาลใจ ผมพูดไปเรื่อยๆ เรื่องราวของผม เรื่องราวของความล้มเหลวและความสำเร็จ และผมเอามองเห็นแววตาของผู้คนในห้อง แววตาที่เต็มไปด้วยความหวัง แววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ผมรู้สึกได้ว่าผมได้ทำตามคำทำนายที่ผมเคยได้รับจากหญิงชราคนนั้นแล้ว เธอเคยบอกผมว่า วันหนึ่งเธอจะกลายเป็นแสงสว่างให้กับผู้คนมากมาย และวันนี้ผมก็ทำได้จริงๆ ผมไม่ได้ทำเพื่อเงิน ผมไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียง ผมทำเพื่อการเติมเต็มในชีวิต การได้เห็นรอยยิ้มและแววตาแห่งความหวังของคนอื่น มันคือความสุขที่ไม่มีอะไรเทียบได้ แล้วนี่คือเรื่องราวของผม เรื่องราวของผู้รอดชีวิตที่ใช้ความล้มเหลวเป็นบทเรียน และใช้พลังจิตเป็นเครื่องมือในการสร้างความสุขและแรงบันดาลใจ ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับความยากลำบากอะไรอยู่ก็ตาม ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ พลังที่เรียกว่า พลังจิตนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อยากให้ผมมาแชร์เทคนิคการฝึกพลังจิตแบบละเอียดละเอียดอีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง พลังจักระ พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อย ว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรอีก หรือถ้าใครมีคำถาม สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์เลย อย่าลืมนะครับ พลังอยู่ในตัวคุณเสมอ แค่คุณต้องปลุกมันขึ้นมา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ